สวัสดีจ้า แม่รัตตื่นแต่เช้ามาก็มากลิวปลาเพื่อทำข้าวส่งโรงพยาบาลนะคะ ก็จะอยู่แบบนี้เกือบทุกวัน ตื่นตีสองครึ่ง สวนผักแม่รัตก็อยู่ข้างๆนั่นแหละ ข้างหน้าก็จะเป็นต้นพริกต้นกะเพรานะคะ ระหว่างกลิวปลาแม่รัตก็นึกได้ว่าลูกค้าสั่งผักกวางตุ้ง ก็เลยต้องไปเก็บผักกวางตุ้งให้เขา พอส่งข้าวเสร็จแม่รัตก็จะเลยไปส่งผักให้ลูกค้าตอนเช้าเลย ก็เลยต้องเก็บเอาตอนนี้นะคะ ลูกค้าสั่งสี่สิบบาท กี่บาทแม่รัตก็เอาไปส่งนะคะ เพราะว่าจะได้ สะสมกันไป เก็บเล็กเก็บน้อยกันไป เพราะว่าเงินช่วงนี้หายากมาก แล้วแม่รัตก็มาพลิกปลาต่อนะคะ ปลาก็กลิวให้ ด้านหนังเข้ากรอบหน่อย
สวัสดีจ้า
กรอบนอกนุ่มใน กินคู่กับซอสอร่อยมาก
สวัสดีตอนหัวรุ่งนะคะ กลิวปลากลิวปลาทำข้าวกล่องส่งก่อน นี่แหละชีวิตแต่ละวันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อากาศกำลังน่านอนเลย แต่แม่รัตต้องตื่นมาลุยงาน ทำงานทำงาน แล้วก็จะตื่นมาแบบนี้ จันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์ส่วนมากเป็นจะพักผ่อนนะคะ จันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ตื่นมาแล้วก็มาทำข้าว ส่งโรงพยาบาลกลิวปลาหุงข้าวเงี้ยทำร้อนๆไปเลย ลูกค้าจะเข้ามาซื้อก็ช่วงหกโมง ก็ข้าวก็ยังอุ่นๆอยู่ เอออากาศดีจัง น่านอน อากาศ แบบ ทำให้ไม่อยากลุก แต่ก็ต้องฝืน ต้องฝืนลุก ตื่นขึ้นมาทำงานหาเงินกันต่อไปในแต่ละวัน เอออากาศสดชื่นมากเลยเช้าๆอ่ะ เวลาขับรถตอน เอ่อ ขับรถไปส่งของนี่ก็ประมาณสักตีสี่ครึ่ง อากาศดีมากเลย เย็นเย็นเย็นสบาย สุด เดี๋ยวเช้านี้จะเอาผักไปส่งลูกค้านะคะ ผักกวางตุ้ง งามมากเลย จะกรอบเวลาเราเอ่อ จะกรอบกว่าปลูกลงดินนะคะ กรอบอร่อยมาก ถ้าปรุงถ้าเราปลูกลงดินนี่ต้นเขาจะ เขาจะแข็งกว่า แต่เวลาปลูกแบบนี้คือ เขาจะกรอบหักง่ายมากเลย โดน นิดเดียวก็หัก โตงามมาก
ไปส่งเสร็จแล้วนะคะ ก่อนกลับบ้านก็แวะถ่ายวิวสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมกัน บรรยากาศดีมากตอนเช้า ได้ยินเสียงนก สัตว์ตรงนี้จะมีหอย หอยโข่ง หอยปัง หอยเชอรี่อะไรแบบนั้นนะคะ เยอะมาก